บักพ่อใหญ่แหล่ทับต้นไผสิทาว่าต้อยต่ำสร้างสิหนีคนกำหนีไปล้ำคนบอลแดดอ่อนๆยามมือเศร้าสังสิได้ว่าหังกัน จิตกสันทั้งพี่พบป่านี้พี่น้องซอยลงไว้ง่อยพันต้นกล้วยซอยแล้วสังลา ใกล้แล้วเราไปป่าหน้าบ่าวเช่ามีคน ความอยากนอนมาบังคับกะเราลาลงหัน อาวสันทุกสิ่งเสียงพินกะเลิกยามอนกุบาตักบาทมวนบนเบาว่าเราลง มันพระสงฆ์ประเจมไว้สังฆทานสิเลิกยามอนลำลาลงจากห่านเมื่อบ้านก่อนก็ดี วงดนตรีเต็มแล้วเสียงเต็มแซวหัวคำคนฟังลำแตกย่อยสวยเลวต่างกะเมื่อ บางไปเหนือมาใต้ไปไผมันนุ่มลูกอ่อนบางคนค้อนหัวผ้ากายขาวายากัน ไปบ่มีทะจังเงินสั่งแต่ทุนสาว ทั้งหัวขาวฟันคอน ฟันคอนสั่งแต่ก่อนลำไว้ ยามเมื่อชมสมัยน้องมาลำอีกทำไม ให้พ่อใหญ่ ให้แม่ใหญ่อายุยังเห็นลาว่าเทื่อสอง ทั้ง